ให้ดูสภาพต้นยางครับ ถ้าเป็น ที่อื่น สวนอื่นน่ะโค่นแล้วครับ นะฮะครึ่งถ้วยนะครับ นี่ก็ก้อนหนึ่งครับ ดู แก่นไม้นะครับ ขนาดยางแย่ๆยังมีน้ำยางได้นะครับ ถ้ายางท่านสภาพแย่ๆก็เอาไปใช้ดูครับ รับประกันเลยครับ ใช้ดีแน่นอนครับ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น แล้วก็ ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ ดู สวนผมนี่ เขาโดนยาเร่งจนแบบไม่รู้จะเร่งยังไงแล้วก็สอยนะครับ ปีที่แล้วนี่หนักมากเลยนะครับ มาปีนี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็นครับ พรุ่งนี้ก็ไปขายแล้วครับ สภาพนะฮะดู ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับ เขากรีดมันก็ คือถ้าเป็นผู้ป่วยก็เป็นมะเร็งนะฮะเรา ถ้าคนนะครับก็กลับมาแข็งแรงได้นะครับ แล้วผมมั่นใจว่า ปีหน้าโคตรดีกว่านี้เยอะครับ ถ้ายางท่าน ทรุดโทรมมากนะครับ แล้วยังไม่ตายนะครับ ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้น แล้วก็ดินหมักนะครับ ดินหมักก็ใช้ทานะครับ มันจะมีรอยทาอยู่ขาวๆเห็นไหมฮะ นี่ก้อนนึงนะครับ ในถ้วยอีกก้อนหนึ่ง มันเปลือกบางมาก เพราะว่าเรา เป็นจุดที่มัน กรีดบังคับกรีดนะครับ ถ้าปกติเปลือกบางก็จะไม่ได้น้ำยางอย่างนี้นะครับ เราก็เลยแก้ทางด้วยทาดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ มันจะทำให้ แผลกรีดมันจะอ้วนขึ้นนะฮะ ท่อน้ำยางขึ้นมา2เท่าครับ การันตีเลยครับ ท่อน้ำยางนี่ขึ้นมา2เท่าแน่ครับ พื้นที่ที่มันจำกัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้า2หน้า3หมายถึงว่าเปลือกซ้ำเปลือกนะครับ มันไม่มีที่กรีดแล้วครับ ดูแต่ละต้นของผม ถ้าสวนยางท่าน ดีอยู่นะฮะ แน่นอนฮะ จะดีกว่านี้ อีกเป็นเท่าตัวเลยครับ บริเวณที่มันเป็นแผลมันจะอ้วนนะผมจะ ให้ดูระยะไกลนะสังเกตว่าข้างบนมันจะแหลมๆนะข้างล่างจะอ้วน ตรงที่เป็นแผลเนี่ยมันจะสร้างเนื้อเยื่อได้ไวฮะเห็นไหม ตรงนี้มันจะผอมหน่อยข้างล่างลงมามันจะเป็นอ้วนลงพุงนะฮะอะไรประมาณนั้นครับ สังเกตได้เลยนะฮะ กรีดตอนเช้านะครับตัวนี้ก็ยังหยดอยู่ ถ้าต้นใหญ่ก็ โอเคฮะ แก่นไม้ครับเห็นไหม นี่คราบดินหมักมันก็จะสีดินนะครับ โอ้ตัวนี้ยังมีพื้นที่ให้กรีดเยอะอยู่ คือเราบีบบังคับด้วยพื้นที่กรีดหน้ากรีดนะครับ อะไรประมาณนี้ สังเกตแต่ละต้นของผมตรงที่เป็นแผลมันจะอ้วนนะฮะสังเกตนะฮะ มันจะอ้วนออกมาเลยนะครับ จะปูดออกมา เจาะดูว่าน้ำยางเต็มครับในนี้ ตรงนี้ยังมีแผลยังมีจุดที่จะสามารถให้กรีดได้อยู่นะครับ เนี่ยก็จะกรีดประมาณนี้นะฮะ คือไอ้ที่สองแผลบางทีมันก็สั้นๆนะครับ เราก็จำเป็นต้องกรีดเพราะพื้นที่มันมีเท่านี้นะฮะ ก็ต้องกรีดออกไปนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้ขายแล้วนะครับ ประมาณ 5-6 มีดนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ ลองเปิดใจใช้ดูฮะ อ้วนนะฮะชื่ออ้วน สภาพดังอย่างนี้ยัง มีน้ำยางได้ดูดิครับ ต้นนี้เดิมทีก็ไม่มีน้ำยางเลยนะครับหน้าตาย ดูมันเป็นเปลือกแตกนะครับ ต้นนี้ยิ่งหนักนะฮะดูสังเกต ก็เพิ่งมามีน้ำยางเห็นรอยแตกไหมฮะเนี่ย คือหน้าตายแบบ ตายสนิทสิทธิ์สายหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังมีน้ำยางได้นะครับ ลองเปิดใจใช้ดูนะฮะโอเคคือหน้าตาย เนี่ยนะฮะเห็นไหม จะร่อนเปลือกออกมาแล้วต้นเนี้ยเห็นไหม ข้างในก็จะมีน้ำยางนะครับน้ำยางและกรีดได้ต่อเนื่องนะครับกรีดยาวมาเห็นดูแผลไหมฮะ ก็ยังกรีดมานะครับ นี่คือสภาพต้นที่หน้าตายนะครับ ก็กลับมาได้นะครับ เปลือกแตกนะฮะเห็นไหมเห็นร่องรอยที่มันจะสร้างเปลือกดันออกมาแต่เราก็กรีดนะฮะกรีดได้เราก็กรีดไปนะครับ ถ้ามันยางหน้าตายเนี่ย หลายๆท่านให้ความรู้อยู่นะฮะ ใส่ปุ๋ยยังไงมันก็ไม่มีน้ำยางนะครับ ใส่ปุ๋ยโคตรปุ๋ยปล่อยไป3 ปี 4 ปีถ้าไม่มีอะไรตัวช่วยดีๆยากครับคำว่าหน้าตายหรือตายหนึ่งเนี่ยครับ ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะฮะ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ยางสภาพอย่างเงี้ย ก็ยังสามารถกรีดได้นะครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ